มีอะไรกินบ้างวันนี้
มี ขนมจีน
ขนมจีนเหรอไหนมาดูดิ โอ้นี่เหรอไม่ต้อง โอ้อันนี้สองสองถุงนะครับเนี่ย นี่ใส่ไปเลย เนี่ยถุงชุดละยี่สิบห้าบาท ขนมจีน ดูผักด้วย โอ้ผักเยอะแยะเลย ไม่ได้ใส่จานนะครับนี่ ผัก อันดับแรกเอานี่เออเราผักอะไรนะเนี่ย
ผักชีลาว
ผักชีลาว ลืมแล้ว
อยู่ไทยโดน
มาอยู่ไทยดนเลยลืมเอื้อนไม่ถือ ใส่ผักชีลาวลงไปนะครับ นี่ก็ กะหล่ำปีลงไป ถั่วด้วยนะครับมีถั่วด้วย นี่ ใส่ไปเยอะเลย เอาไว้ก่อน สาระแหน่สาระแหน่ก็อร่อยสาระแหน่ใส่ลงไป แต่ว่าผักเนี่ยใส่ลงไปทั้งต้นเลยตอนนี้เราก็พร้อมที่จะกินแล้วนะครับนี่คือน้ำยา ตีนไก่
น้ำยาป่า
ใส่ลงไปเลย หิวมากวันนี้ กินเป็นกะละมังเลยนะครับ ดูน้ำยาน้อย ชุดละยี่สิบห้าบาท มีตีนมีเลือด มีครบหมดอ่ะ กินนมจีนต้องใส่น้ำเยอะๆมาเลยนะครับ คลนคลนให้มันเข้ากันก่อนนะครับโอ้โหตับตก นะครับเนี่ย กินหนึ่งกะละมังวันนี้ ขนมจีนตีนไก่
ชาติเป็นไงบ้าง
ได้อยู่ กลมกล่อม วันนี้ไม่ได้ทำนะครับวันนี้ ไม่มีเวลาทำฝนก็ตก อืมผักนี้ได้ เข้ากันเลย กินกับซี่โครงหมูทอด เนี่ยกล้อง ตากล้องเข้ามาดูเลย นี่ครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ แต่ก็เริ่มอิ่มแล้ว กินขนมจีนต้องกินน้ำเยอะๆนะครับ กินขนมจีน นี่คือสูตรขนมกินขนมจีน กินข้าวปุ้นนะครับ นี่คือสูตรกินข้าวปุ้น นี่นะครับ ทุกคนหมดแล้วมาดูใกล้ๆกันเลย นี่เหลือแต่น้ำนะครับ กินขนมจีนกินน้ำเยอะเพราะว่าอะไรไหม เพราะเขากลัวติดคอ พอแล้วครับคน เดี๋ยวค่อยติดตามชมคลิป หน้าคลิปต่อไปนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย